สวัสดี วันนี้เจ้าได้ทำความผิด กระโดดออกจากที่เลี้ยง เฉียดตายเลย แง่งมันถูกหมาควัดเลยนี่ ใส่ออกซิเจนช่วยแล้ว อย่าตายโหงเลย แพง ส่วนนี่ ตัวผู้ ก็อันนี้สาระนะครับ วันนี้มันกระโดดออกจากที่เลี้ยงนะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชแป๊บนะ มันกระโดดออกจากที่เลี้ยงนะครับวันนี้ สภาพก็จะรุงรังหน่อยนะ เศร้ามากกับผมหาไม่เจอ เพิ่งมาเจอตอนเย็น น่าจะไม่ตายหรอกครับ ผมใส่ออกซิเจนช่วย นี่ก็คือตัวผู้นะ เตรียมลงคัดเร็วๆนี้เลยครับ คือใจร้อนไม่ได้ เดี๋ยวมันหายอีก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ